แต่ที่จับได้แล้วนะครับก็คือเด็กแว้นป่วนเมืองครับที่ไปซิ่งยกล้อแล้วก็โพสต์คลิปลงไปในโซเชียลเย้ยตำรวจเย้ยกฎหมายตำรวจตามไปจับกุมถึงบ้านเลยนะครับส่งฟ้องเรียบร้อยศาลมีคำสั่งให้ริบรถด้วยครับ เย้ยแค่ไหนลองดูนะครับคุณผู้ชม จังหวะนี้นะฮะจะเห็นมอเตอร์ไซค์ที่ขับผ่านกล้องไปนะครับ แล้วไม่ใช่ขับธรรมดานะครับยกล้อด้วยแบบนี้นะครับ นี่คือบริเวณถนนและก็แยก
มียกล้อด้วยมียกล้อด้วย
เทพธานีจังหวัดสุรินทร์ครับ
เสียงมันน่าปวดหัวนะฮะ
คือขี่กันแบบไม่กลัวจะเกิดอุบัติเหตุไม่กลัวว่าจะไปเฉี่ยวชนใครเลยนะครับ
ล่าสุดคลิปนี้ห้าทุ่มครึ่งของวันที่ ยี่สิบแปดพฤษภาคมที่ผ่านมาครับ
มีหนำซ้ำยังอัพคลิปลงในโซเชียลอีก
ชาวบ้านแถวนั้นเขาแอบออกไปถ่ายคลิป
ตำรวจก็เลยตามไปจับกุมถึงที่บ้านครับดำเนินคดีในข้อหาขับขี่รถโดยประมาทน่าหวาดเสียวและขับขี่รถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยหรือความเดือดร้อนของผู้อื่น
บอกว่าเนี่ย ส่งหน่วยงานมาดีกว่าเพราะว่าร้องไปหลายทีแล้ว
มีการนำตัวคนขี่มอเตอร์ไซค์ทั้งสองรายพร้อมกับของกลางส่งศาลแขวงจังหวัดสุรินทร์ศาลพิพากษาจำคุกสองเดือนปรับ สี่พัน บาทนะครับแต่ว่าจำเลยให้การรับสารภาพก็เลยลดโทษให้กึ่งหนึ่งคงจำคุกหนึ่งเดือนปรับ สองพัน บาทโทษจำคุกให้รอลงอาญาหนึ่งปีและมีคำสั่งให้ริบรถของกลางเอาไว้ด้วยครับ